อะไรเป็นตัวตัดสินว่า อรหันต์ใช่ไหมหมายถึงว่าบรรลุอรหันต์ใช่ไหม ไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่มีเลย ถ้าจะเอาเป็นตัวชี้วัดเป็นเกณฑ์ที่ให้ปุถุชนเป็นผู้เข้าไปตัดสินเนี่ยไม่มี นะเพราะว่า คำว่าอรหันต์เนี่ยมันเป็นสภาวะที่เกิดภายในจิต นะผู้ที่ท่านเข้าถึงสภาวะนั้นท่านก็จะรู้ด้วยตัวท่านเองนะมันเป็นปัจจตัง นะไม่มีทางที่คนอื่นจะรู้นะไม่มีทางที่คนอื่นจะรู้ ว่านั่นคืออรหันต์ แต่แน่นอนว่าก่อนจะถึงอรหันต์ก็ต้องผ่านด่านหลายๆด่าน โดยเฉพาะด่านวิปัสสนูปกิเลส ซึ่งมันจะมีสภาวะที่หลอกลวงตัวเองนี่ทำให้สำคัญผิดว่าบรรลุอรหันต์ก็มี ก็เกิดขึ้นได้ จนกว่าจะมีใครมาแก้ทางให้น่นแหละนะถึงจะสามารถสำนึกได้ว่าอ๋อที่เป็นอยู่นี่ไม่ใช่อรหันต์ โดนหลอกมาบางคนก็เป็นอยู่หลายปีเป็น10 ปีก็มี10 ปี20 ปีก็มีก็แล้วแต่นะในเรื่องของ เกณฑ์หรือ ตัวชี้วัดว่าเนี่ยคืออรหันต์ไม่มีนะไม่มี นะหมายถึงว่าในระดับที่ให้ชาวบ้านทั่วไปใช้เป็นตัวตัดสินนะนอกจากข้อวัดข้อปฏิบัติแต่ข้อวัดข้อปฏิบัติก็ไม่ใช่ตัวชี้วัดอีกแหละว่า นั่นคืออรหันต์แม้ว่าท่านจะเคร่งครัดอะไรก็แล้วแต่ นะเพราะว่าบางทีความเคร่งครัดเนี่ยก็ยังไม่ใช่หมายความว่าจะเข้าถึงความเป็นอรหัตผลได้ นะแต่ว่ายังเคร่งครัดแต่ว่ายังมีโอกาสเพราะว่ายังมีความเคร่งครัดในข้อวัดปฏิบัติอยู่อย่างเงี้ยก็มีโอกาส นะก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงหรือบรรลุได้ นะบางท่านก็อาจจะบรรลุแล้วก็ได้นะในความเคร่งครัดนั้นแต่ว่าไม่ใช่ตัวชี้วัด นะไม่ใช่ตัวชี้วัดนะเพราะว่าตัวชี้วัดมันอยู่ภายในเป็นปัจจตังนะ ทีนี้อรหันต์มีประโยชน์อะไรต่อประชาชน นะ เราก็ต้องมานิยามให้ตรงกันก่อนกับคำว่าประชาชนเนาะ เพราะว่าคำว่าประชาชนเนี่ยในความเข้าใจของชาวของคนทั่วไปก็คือ คนต่างๆนานา แต่ว่าประชาชนในความหมายทางธรรมนี่หมายถึง คำว่าประชาเนี่ยประชานี่ก็คือ ประชานี่ก็คือหมู่สัตว์นั่นแหละหมู่สัตว์ ที่ ยังต้อง เวียนว่ายตายเกิดอยู่ ส่วนคำว่าชนเนี่ยหมายถึง คน หมายถึง ผู้ที่สามารถจะทำความดีความชั่วก็ได้ เพราะฉะนั้นประชาเนี่ยก็หมายถึงกลุ่มดวงจิตกลุ่มสัตว์ที่สามารถจะทำความดีความชั่วได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในความเป็นอรหันต์นี่จะมีประโยชน์ต่อประชาชนตรงนี้ยังไงประชาชนในนิยามนี้นะ ยังไงนะ อย่างน้อยที่สุด น้อยที่สุดเลยนะเอาแบบสุดๆเลย น้อยที่สุดของที่สุดเลย นะหมู่สัตว์ผู้ที่ขวนขวาย ผู้ที่ขวนขวาย เพื่อที่จะ ออกจากกองทุกข์ออกจากทุกข์เหล่านี้ จะได้มีกำลังใจว่ามันมีผู้ที่ปฏิบัติและได้ผลอยู่นะ มันมีผู้ที่พ้นทุกข์ได้อยู่นะ มันมีผู้ที่อยู่เหนือ อำนาจของทุกข์ได้แล้วมีอยู่นะจากการฝึกตัวเอง จากการฝึกฝนตัวเอง ผู้ที่ยังฝึกตัวเองอยู่ยังศึกษาตัวเองอยู่ก็จะได้มีกำลังใจ มีกำลังใจมีแรงบันดาลใจที่จะฝึกฝนตัวเองต่อไป ไม่เลิกล้มกลางคันเพื่อที่ว่าจะสู่ของการพ้นทุกข์ อันนี้คือประโยชน์ขั้นต่ำสุดของอรหันต์ ของผู้ที่เป็นอรหันต์ และประโยชน์ที่มากขึ้นก็คือ ผู้ที่เป็นอรหันต์ก็จะสามารถ นำเอา ประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยประสบการณ์ ที่ท่านได้ฝึกฝนมานี่แนวทางของท่านเนี่ยมาเป็น how to ให้ ผู้ที่อยากจะพ้นทุกข์เนี่ยปฏิบัติตามท่านได้เหมือนกับที่พระพุทธเจ้านำมาทำนำมาทำมาใช้ในการช่วย สอนคนให้รู้ว่าวิธีการที่จะพ้นทุกข์เนี่ยมีวิธีการยังไง ถามว่าเป็นประโยชน์ไหมล่ะ ไม่รู้นะคำว่าประโยชน์เนี่ยมันก็ให้ความนิยามไม่เหมือนกัน นะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เห็นประโยชน์จากการออกจากกองทุกข์นะ อาจจะเห็นประโยชน์ของการ จมอยู่กับกองทุกข์นั้นก็ได้นะแต่บางคนอาจจะเห็นประโยชน์ของการออกจากกองทุกข์ก็เลยขวนขวายที่จะออกจากกองทุกข์ ทีนี้มันก็ต้องแสวงหาวิธีการ แสวงหา how to ในการที่จะนำมา ใช้นำมาฝึกนำมาปฏิบัติในการที่จะพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นผู้ที่เขาท่านพ้นทุกข์ก่อน อรหันต์นี่คือผู้ที่พ้นทุกข์แล้วพ้นจากหน้าของทุกข์แล้วเนี่ยท่านก็ย่อมต้องมี เรียกว่าอะไร มีแนวทางอ่ะ มีแนวทางของท่านคือมีมรรค มีแนวทางที่ท่านปฏิบัติมาแล้วนี่ท่านก็สามารถที่จะถ่ายทอดให้ผู้ที่ตามหลังมาได้ว่า ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะถึงจะพ้นทุกข์ได้ เป็นประโยชน์ไหมล่ะก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการจะพ้นทุกข์แต่ไม่เป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะจมอยู่กับกองทุกข์ นะเพราะว่าคนที่อยากจะจมอยู่กับกองทุกข์เขาก็คงจะเห็นประโยชน์ของการจมอยู่กับกองทุกข์ ก็เลยไม่มีประโยชน์อะไรกับเขา นะแต่ผู้ที่อยากจะพ้นจากกองทุกข์ เขาก็แสวงหาจากการแสวงหาการพ้นจากกองทุกข์เขาก็ต้องมองดูตัวอย่างจากผู้ที่พ้นจากกองทุกข์ไปได้แล้ว สิ่งนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเขา นะเพราะฉะนั้น ประโยชน์จากอรหันต์ก็คือสิ่งเหล่านี้นะก็คือสิ่งเหล่านี้ ต่ำสุดขั้นต่ำสุดก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ที่อยากจะพ้นทุกข์ได้มีแรงฮึด นะมันได้เห็นแล้วว่าอ๋อมีตัวอย่างอยู่เนี่ย คนที่ประสบความสำเร็จในการ ฝึกฝนตัวเองจนกระทั่งพ้นทุกข์ได้มันมีตัวอย่างให้เห็นอยู่เนี่ย เราก็กำลังฝึกฝนตัวเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากกองทุกข์นี้ได้เหมือนกันเราก็มีกำลังใจมีแรงฮึดที่จะสู้ หรือ บางคนที่อาจจะยังหาแนวทางไม่เจอแต่อยากจะพ้นทุกข์เหมือนกันแต่หาแนวทางไม่เจอ ก็สามารถที่จะมาเรียนรู้จากผู้ที่ ท่านประสบความสำเร็จแล้วนั่นคือการเป็นอรหันต์ได้แล้วเนี่ย ก็เกิดประโยชน์สำหรับผู้ที่ปรารถนาที่จะเรียนรู้ มันเหมือนกับ คนที่เป็นเศรษฐีประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีแล้วก็มาให้แนวทางของการเป็นเศรษฐีให้กับผู้ที่อยากจะเป็นเศรษฐี มันก็เลยเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่อยากจะเป็นเศรษฐี แต่ไม่มีประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเป็นยาจก ไม่มีประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเป็นขอทานเพราะเขาอยากจะเป็นขอทานเขาไม่อยากเป็นเศรษฐี เพราะฉะนั้นแนวทางของเศรษฐีเลยมีประโยชน์ต่อผู้ที่อยากจะเป็นเศรษฐีแล้วก็กำลังพัฒนาตัวเองไปสู่การเป็นเศรษฐี แต่ไม่มีประโยชน์สำหรับผู้ที่อยากจะเป็นขอทาน และกำลังทำตัวเองให้เป็นขอทาน เพราะฉะนั้นประโยชน์มันก็อยู่ตรงนี้แหละว่าจะมีประโยชน์หรือไม่ก็มันก็อยู่ที่ว่า กับใครนะประโยชน์เนี่ยต้องถามว่ากับใครนั่นแหละนะ นานๆมีประเด็นที่น่าตอบอย่างนี้สักหน่อยเนาะ ประเด็นนี้น่าตอบนะคำถามนี้ความเห็นนี้เนาะ <coughs> คือ การที่คนเราเนี่ยมันจะแยกแยะ ชั่วแยกแยะดีเนี่ยอะไรดีอะไรชั่วได้เนี่ยนี่แหละไม่เกี่ยวกับอาหารที่กิน นะไม่เกี่ยวกับอาหารที่กินนะเพราะว่า พญามารเนี่ยพญา ปรินิมิตวสวัตติมารเนี่ยก็ อิ่มกินทิพย์นะอิ่มทิพย์นะ เป็นเทวดานะยังมีความเห็นผิดแยกแยะดีชั่วไม่ได้ นะเป็นพญามารนะระดับเทพเลย นะเพราะฉะนั้นก็คงไม่เกี่ยวกับอาหารมั้งเนาะ เรื่องการแยกแยะดีชั่วเนี่ยอันดับแรกเนาะ ทีเนี้ย ในเรื่องของการบวชนานไม่นานเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวชี้วัดอีกแหละว่า จะสามารถแยกแยะ หรือว่าจะสามารถขัดเกลาตัวเองได้มากน้อยเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวว่าบวชนานไม่นาน มันเกี่ยวกับว่าความตั้งใจ ความตั้งใจความมีใจความใส่ใจ ที่เรียกว่าฉันทะนั่นแหละ ในการที่จะฝึกที่จะพัฒนาตัวเองนะ เกี่ยวข้องกับความเพียรนะ ไม่เกี่ยวกับว่าบวชนานไม่นาน บางคนบวชนานถ้าไม่มีความเพียรไม่มีฉันทะที่จะฝึกฝนตัวเองบวชเป็นร้อยปีก็แค่นั้นแหละ แล้วก็แค่อายุปีที่อยู่ในผ้าเหลืองแค่นั้นเอง นะแต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวมาชี้วัดอะไรในการที่ว่าจะสามารถ แยกแยกอะไรเป็นธรรมไม่ธรรมได้เป็นธรรมเป็นไม่ใช่ธรรมได้นะ จะสามารถขัดเกลาตัวเองได้ไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวชี้วัดเนาะ มันก็ต้องดูกันไปเป็นคนๆไปเป็นบุคคลไปนะ จริงๆเนี่ย ความเห็นเนี่ยเขา เขาเล็งมาที่หลวงลุงนี่แหละ <laughs> เล็งมาที่ตัวหลวงลุงนั่นแหละหลวงลุงก็รู้อยู่นะ แต่ว่ามันก็เป็นประเด็นที่เป็นสามารถเป็นประเด็นสาธารณะได้นะในเรื่องนี้เนาะ คือไม่อยากให้เราไปเข้าใจผิดที่ว่าพระที่บวชนานๆแล้วจะสามารถขัดเกลาตัวเองได้นะ ไม่ใช่นะพระบางทีพระบวชวันเดียวนี่สามารถที่จะขัดเกลาตัวเองจนถึงขั้นบรรลุอรหันต์ได้ก็มี เยอะแยะไปนะเพราะฉะนั้นเราจะไปมองตรงนี้ไม่ได้นะว่า ไปถามภาษาว่าบวชนานหรือยังแล้วคิดว่าบวชนานๆแล้วจะบรรลุธรรม อย่าไปเข้าใจตรงนั้นนะอันนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่ นะบางรูปในสมัยพุทธกาลเองเนี่ยบวชมา30 ปีเนี่ย ยังไม่บรรลุธรรมเลยก็มี บวชมา30 พรรษานะ เข้าไปถึงธรรมเลยก็มีแต่รู้ธรรม ซึ่งสมัยนี้ก็มีนะมีเยอะ หลวงลุงก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละ นะที่เพราะที่รู้ธรรมแต่ยังไม่บรรลุธรรมนะที่ยังเข้าไม่ถึงธรรมหลวงลุงก็ยังเข้าไม่ถึงธรรมหลวงลุงยอมรับเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็ยังอยู่ในฐานะของผู้ที่กำลังฝึกตนอยู่ ผู้ที่กำลังฝึกตนอยู่เพราะฉะนั้นธรรมะขั้นสูงอะไรที่เรายังไปไม่ถึงเราก็จะไม่พูดถึง รู้อยู่แต่จะไม่พูดถึงเพราะว่าเรายังไปไม่ถึง เรายังไปเมื่อเรายังไปไม่ถึงเราก็ไม่กล้าที่จะเอามาชี้นำใครเพราะว่ากลัวจะผิด กลัวจะผิดหนทางกลัวจะผิดทางด้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็แนะนำเฉพาะเท่าที่เราทำแล้วมีประสบการณ์แล้วไปถึงแค่นั้นเองนะ คือศึกษาได้แค่ไหนก็สอนแค่นั้นพระพุทธเจ้าท่านบอก ท่านไม่ได้บอกว่าถ้ายังไม่บรรลุแล้วห้ามสอนธรรมไม่มี นะไม่มีมีแต่บอกว่า ศึกษามาเท่าไหร่ให้สอนไปเท่านั้นหมายถึงคำว่าศึกษาหมายถึงว่าได้ผ่านการทดลองปฏิบัติมามากน้อยเท่าไหร่ ก็ให้สอนไปเท่านั้น นะ ถ้าไม่ได้ให้ไปแต่ว่าอย่าไปสอนเกิน ถ้าตัวเองยังไม่มีประสบการณ์ถึงตรงนั้นก็อย่าเพิ่งไปสอนตรงนั้น สอนเฉพาะที่ตัวเองมีประสบการณ์ ถึงแค่ไหนก็แค่นั้น นะ